สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวย ลาวสตาร์ให้นะคะลาวสตาร์แนวทางวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ มาดูกันเลยค่ะ แนวทางลาวสตาร์ในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ แอดให้ไป ก็ก็ไม่เข้านะคะ หลุดไปแต้มหนึ่งนะคะ แอดเล่น แบบ ลาวสตาร์แอด แอดเล่นห้าสี่สองนะคะ แอดให้สี่สองไปนะคะ ก็ออกที่ห้าสี่หนึ่งนะคะ แต้มเดียวนะคะ เสียดายมากเลย มาดูสูตรที่แอดคิดได้ของ แนวทางวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง มีหนึ่ง มีสาม แล้วก็เจ็ด เจ็ดแล้วก็ห้า เจ็ด เก้า นี่นะคะที่ออกมาแล้วนะคะ ที่คิดคำนวณออกมาได้นะคะ ฟันรูด เจ็ด ดูตัวจับคู่เลยค่ะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า จับคู่มาได้นะคะ มีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามห้าสามเจ็ดสามเก้า เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ นี่นะคะ ฟันรูดเน้นเน้นวิ่งรูด เจ็ดนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดก็บอกได้แค่นี้ละค่ะ เป็นได้แค่การคิดคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนมากลาวสตาร์จะเข้า วันสองจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ มันมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ถึงไม่เข้าอย่างเงี้ยก็หลุดไปแต้มหนึ่งนะคะ อยู่ไม่ไกลแล้วค่ะกับกับที่แอดให้นะคะ มาดูกันนะคะว่าแอดจะเน้นตัวไหนนะคะ ตัวที่แอดคิดว่าน่าจะมา สามเก้า ห้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนะคะ นี่นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องเหมือนเดิมนะคะ ช่อง เก้าเก้า แอ พี พารวย ถ้าเข้ามาดูคลิปหวย หรือเข้ามาดูหวย หรือเข้ามาดูคลิปที่แอดลงนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดขอฝากช่องด้วยนะคะ แค่กดไลค์กดติดตามให้แอดบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ